สวัสดีครับทุกท่าน
ก็บอกเลยว่าพวกเราต้องลงคลิปด้วย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม
เอฟซี นะทำงานด้วย
ล่าสุดพี่บ่าว
มา เพื่อไม่ให้เป็นการ
เปิดใจ
ไม่ต้องใจร้อนครับ เอฟ ซี
เสียเวลานะครับ
เปิดใจว่าอย่าใจร้อน
เรามาลุยกันเลยดีกว่า หลังจากที่เมื่อกี้ก็พี่นายเตรียมใส่ล้อตรงนี้เนาะ
ไม่ได้ต่อไม่คุยว่าเจ็บเจ็บคอ
ผมก็จะ มาลุยด้านนี้ พี่บ่าวเดี๋ยวเราลากนั่งร้านมาฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวไล่ยิงข้างบนตรงนี้ก่อน
อะไรเหรอ
ดีไหม
ดี
เพราะว่าข้างบนยังไม่ได้ยิงอะนะ
เหรอโอเค
หรือยังไง
ได้เลย
ได้เดี๋ยวผมจะเก็บข้างบนให้
เดี๋ยวเอาเอามาได้ตั้งหลังให้ จับระดับให้นะ
ครับผมดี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 
ดีมากนะ
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยมายิงให้ฝั่งนี้
ไม่ได้รู้มารู้มาอะไรเนี่ย
นี่นะพี่
นี่จะเป็นลุงมาหา
ไป เดี๋ยวผม
ก็เดี๋ยวมาเชื่อม
จะหามบันไดกลับมาเนาะ
ตั้งล้อ
ไล่ยิงด้านบนให้เสร็จนะครับผมจะได้ปิดงานล็อกตัวนี้ไป
หลังจากที่ดัดแปลงล้อนะเรียบร้อยแล้วนะที
แล้วก็ จะได้เข้าจุดใหม่
แค่ติดตั้งเนาะ
นะครับ
มันแก๊กมันมันจะหลุดเลย
พี่บ่าว
มันรุดแล้ว
พี่บ่าวไปฝั่งนั้นแล้วเหรอ
เดี๋ยวผม
ก็เอ็นไนนะคะเนาะ
ตั้งนะ
อ๋อ
ในที่สุดวินาทีสำคัญก็มาถึงแล้วที่
ใส่ล้อ
ติดตั้งล้อ
ด้านในก็พี่นายเริ่มใส่ล้อแล้วนะประตูหน้าบ้านเนาะของน้องๆ วันนี้ก็
กันประตู
อาจจะได้ปิดงาน
เดี๋ยวเราลอง
ในจุดนั้น นะครับ
สองแก๊กเราลอง
เดี๋ยวรอทีมงานแป๊บหนึ่ง
หลังจากที่วางแผนเมื่อกี้นะคะนี่ก็
ลองเลื่อน
บ้านน้องนี้ขอเวลาสักสามเดือนเลยสามเดือนพอ
ว่าตอนแรกใช้บันได มันยิงยากนะฮะพอเราวางบันไดขาบันไดอะติดบ้านปุ๊บ ด้านบนมันห่างออกมาเราไม่มี
โอ้โอ้
ไอ้ยอ พี่บ้า
บ้านกะวะ
อะไรอ่ะ
บ้านกะมากเลย
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มาหานี่ไม่ใช่แล้ว
ว้า ว่าของกีกะหน้าร้าน เยี่ยมหมดเลย
อีกนิดได้ไหมพี่
นะ
อีกนิดได้ไหมโอเคพอ
เดี๋ยวเราลอง
เดี๋ยวหาอะไรลองฝั่งนี้ก่อน
ทดสอบปิดเปิดดูก่อน ผมติดตั้งล้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูว่ามันจะพื้นมันระดับเท่ากันหรือเปล่า นะ เดี๋ยวลองลองปิดดูนะที่
มาครับ เอฟ ซี
เกิดปิดเปิดได้สะดวกก็
อาจจะติดนั่งร้านนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวผม ขึ้นลุยด้านบนเลยนะครับ
เดี๋ยวเราทดลองปิดเปิดดูก่อนนะ
ทุกท่านรับชมผมอยู่ตรงนี้นะฮะ
หลังจากติดตั้งล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วที่นี่ล้อ
ไป ขึ้นด้านบนกัน
ลองดูนะท่านผู้ชม
ก็ เดี๋ยวเราเอาสว่าน
มันมันจะ
ตัวใหญ่เลยป่ะ
ยังติดติดขัดอยู่เนาะ
ตาทำไมมันไม่หมุนอ่ะ
ฮะ
มันติดอยู่นะนี่แสดงว่าต้องเสริม นะครับเนี่ยมันมันล้อมันหมุนไม่อิสระ
หืม
เห็นไหมต้องเสริมเหล็ก
อืม
ใส่ผิดหรือเปล่า
ยาวออกมาอีก
ต้องผ่าตัวนั้นออกหรือเปล่า ผ่าโครงล่างอ่ะสักหน่อย
ไม่ละไม่ป่า
เสริมออกมาเยอะมันดูกว้างมันไม่สวยนะ
นี่นะสิ
อ่า
มันยังติดอยู่นะสิ
เอ อันนั้นเราอยู่ไหนนะ
เนี่ยเห็นไหมเวลาขับมันจับไม่ได้
เจียวออกมาเนาะ
เจียร์ข้างล่างออกเลยมันสวย
มาห่างเลย
อะไรอยู่ไหนแล้ว
ออกห่างๆเลยเนาะ
อ่าเมื่อกี้ผมจะเมาอะไรแล้วนะ สายไฟโอ้โห เผลอแป๊บเดียวลืมเลย
อะไรก็ไม่รู้
ไปไปไป
เอะสายไฟเรา
พี่บ่าวนี่ อยู่กับพี่บ่าวมากเลย
เต็มเลย
ไม่ได้นี่ซีสรุป
มาคุณกัปตัน หาสายไฟไม่
ต้อง
ครับผม
ต้องเสริมเหล็กไปอีกนะ
เดินทางหาสายไฟ
ยังไม่ได้นะท่านผู้ชม
ปึ๊บ เจอแล้ว
เสริมเหล็กออกมาให้มันล้นล้นออกมาอีกหน่อยนึงนะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่ามัน ไอ้นี่เกินนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ไหนใครยิง
เจ้านั่นแหละมีใครล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะ
แล้วอะไรมายิงฝั่งนี้
ถ่ายให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวหาสายไฟแป๊บนึงนะครับสิ
จะมายิงไม้ระแนงกันเนาะ
มาแล้ว
มันไม่ได้นะพี่น้อง
อาจจะไม่มีเสียงนะฮะตอนนี้ไม่มีไมค์เนาะยังไงก็
ต้องเสริมเหล็กอีกสักเส้นหนึ่งนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะมันเป็นยังไง
ฟังเสียงบรรยากาศนอกบ้านแล้วก็ดูงานไปนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะ
เนี่ยเห็นไหมมันติด
ให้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 
ครับ
เห็นไหมฮะ
ไมค์เลยนะ
ไอ เอฟ ซี มันติดใช่ไหม
ต้องผูกสายไฟให้ดี
ระดับน้ำระดับน้ำเลย
มัน
เดี๋ยวพอขึ้นด้านบนแล้วมันจะหลุดนะฮะ
ล้อมันหมุนไม่อิสระนะเอฟ ซี ต้องให้ล้อมัน
โหปลั๊กตัวนี้หลวมมากเลย
อิสระกว่านี้นะฮะ
ผมไปเอาไขควงมาแย่อันนี้ออกก่อน มันหลวม
ล้อมันไม่อิสระ เอฟ ซี มันติด นะ เดี๋ยวต้องทำใหม่นะพี่น้องขยายออกมาอีก
ระดับน้ำ
โอ้จริงๆเอาเอาเหล็กสองสามทีเดียวแล้วก็จบแล้วเนาะ
นี่ได้ควานแล้วเนี่ยควานเนี่ย
ไฟดูดหรือเปล่าเนี่ย
นะฮะ
นี่นี่ได้ควานนี่
นี่วัดแล้วมันนี้เลย
อ่าขวางจบเลยนี่
ได้เลย
หืม
เจียว
อะไรนะพี่
ระดับน้ำจับหลุมไหม
เออเจียวได้อยู่นั่นนี่เลย
เกียร์ยากอยู่เลย
หรือเปล่า
หลายขวางทีเดียวก็สวยเลย
น่าจะใช่ไหม
เออโอเค
เดี๋ยวผมง้างตัวนี้เข้ามาหน่อยก่อนมันหลวมเกิน
ไม่เอาเอาไม่ต้องเอาสองเส้นนะเอาเส้นเดียวจบเลยเนาะเอาตัวนี้เลยเนาะ
อืมนั่นแหละ
ตัวนี้น่าจะจบเนาะเฮ้ยมันเท่ากันไหมลองดู
กว่าอยู่
กว่าเยอะอยู่ได้เนาะ
นี่ไง
วางไว้นี่ก่อน
เท่ากัน
ไม่ถ้าถ้าเราเอาเอาออกตัวนี้ไงเอาออกตัวนี้
นี่คิวนี่เพราะอะไรนี่นี่คิวนี่
อู้แน่นเลยทีนี้
นี่เหรอฮะนี่คิวนี่
อืม
นี่
เจ๋ว
นี่เชื่อม
เอายังไงพี่
นะครับ
ระดับน้ำบ่ เดี๋ยวเอาระดับน้ำให้พี่เอกก่อน
เอ็กซเรย์มันเอ็กซเรย์
เดี๋ยวผมขอระดับน้ำหน่อยนะ เอาวัดข้างในบ่
นะ เอฟ ซีเดี๋ยวไปแก้ไขก่อนเนาะ
เออ ในได้ผมจะให้นะ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่บ่าวจับข้างในพอดี
เออ
เออใช่ทางไหนเ
ครับ
อะ
ใช่แต่นี่บ่ได้แต่นี่
เอาจะได้ไม่ยิงเนี่ย ยิงหมดเลยบ่
นี่
ยังหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว
น็อตด้วย
เอาน็อตเนาะ
ใช้น็อตตัวไหนนี่
น่าจะเป็นน็อตหัวขาวหรือเปล่า
นี่เอาเอามีเยอะนะ
เหมือน
อันนี้อันนี้อันนี้
เห็นไหม
อืมเอาตัวนี้แหละโอเค
นี่สิเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปยิงด้านบนนะครับ
นี่เดียวเนี่ย
นี่ ได้ไหม
อ่าดึงดึงมานะ
เออเดี๋ยวผมไปช่วยดึงดีกว่า
ดึงมาทางนี่ ไหนดึงดึงตัวแรกตัวแรกยิงตัวแรกยังไหม
ยังครับตัวแรกก็ยัง
ไอ้
ตัวแรกหัวน่าจะต้องไปนี้นิดนึง
แบบนั้นเลย ดึงมาทางโน่นทางตัวบ้านหน่อย
ติดสิบสองนาฬิกา
เอาลงลงลงกลับมาอ่ะ
อันนี้มัน
โอเค
นี่เหรอ อันนี้เลยนะ
ได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเนี่ยเจ็บแล้ว
เอาเลยจัด อ่ะ
โอ้คุณน็อต
นัดยาวไม่ใช่นัดยาว
สั้นบ่
ฮะ มีกี่ถุงอ่ะมีกี่ถุงอ่ะมีถุงเดียวป่ะ
น็อตน็อตสั้นเกิน ถึงไหม
มีหมดเหมือนกันหมดเลย
เหรอ
เขายิงอยู่เขาจะนั่งยิงอ่ะ
อ่ะลุย ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง น็อตสั้นเกิน น็อตสั้น
ฮะ
น็อตสั้นไม่ถึง
เหรอ
แค่จิ้มไปนิดเดียวแต่ว่าเกลียวไม่ทันเข้า
แล้วเนี่ยพี่เอาตัวไหนยิง
อันนี้ใช่หรือเปล่าที่ซื้อมาเมื่อกี้ ทำไมสั้นจัง
ใช่
ซื้อน็อตสั้นมานี่
มีสองถุงอ่ะ
เหมือนกัน
เหรอ
น็อตสั้นหมดเลย
นั่นตัวเดิมมันระดับเดิมนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
เออ
นี่ถ้าตัวเดิมมันต้องระดับนี้
อ้าวนายซื้อนัดนัดซื้อนัดสั้นเนี่ย นัดสั้นนะนี่
อะไร
เออนัดสั้นเนี่ยไม่ถึงเนี่ย
อะไรนะฟัง
นัดสั้นนัดสั้น ไม่ถึง
เอาไปมาต้องหมดแล้วทำไม
นี่สองถุงนี่เห็นแล้วสองถุงเปิดเปิดไมค์มันไม่ได้เลยนี่ นี่
ไม่ถึงบ่
อืม ดูไอ้กี้
เดี๋ยว
เออได้แค่จุจุตู้ตู้
แค่หัวจิ้มเข้าไป
งานเข้าเลยทีนะ น็อตไม่ถึงอีกแล้วน็อตสั้นเกินไปแล้ว
ไม่ถึงบ่
เออ สลับถุงเปล่า เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไม่มีไม่มี ต้องเอาไปเปลี่ยนอ่ะ
เปลี่ยนเลย
เพราะปกติมันต้องไซส์นี้อ่ะ
ใช่
ถ้าไซส์นี้มันได้อยู่
คือสั้นมานะไอ้ทีนั้นต้องเปลี่ยนด่วนครับผม
งานเข้าแล้วครับ
มันมีตัวเดิมอยู่
ฮะ
มีตัวเก่าอยู่
เอาเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน
เอาเอาของเก่ายิงก่อนเนาะ
เออ
มีตัวเก่าสี่ห้าตัว
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เอาของเก่ายิงก่อนนะ เอฟ ซี น็อตใหม่มันสามสี่ถุงแต่ว่ามันสั้นหมดเลยใช้งานไม่ได้นะ
ไม่ถึงแล้ว
ใช่มันแค่ทะลุไม้ นะครับแต่ว่ามันเกลียวมันไม่ถึงเหล็ก ไม่สามารถใช้ได้นะครับผมล่าสุดก็เกิดอุปสรรคนิดหน่อยฮะ สวัสดีครับ